Histofun Podcast เพราะประวัติศาสตร์เป็นเรื่องสนุก
สงครามโลกครั้งที่สองผู้คนล้มตายกันเป็นจำนวนมากเรารู้กันอยู่
อืม โอ้โฮ
นะฮะ
เป็น เป็นเรื่องแบบมันมีเหตุการณ์แบบสูญเสีย เสียชีวิตกันมากมายเลยนะคะ
โดยเฉพาะมาจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ยิวใช่ไหมยิว
นะครับ อ่า
<chuckles>
เขาก็เรียกว่าเป็นโฮโลคอสต์เลยทีเดียวนะการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในทวีปยุโรปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองโดยนาซีเยอรมัน
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
อันนี้เราเรารู้อยู่แล้วนะฮะมันแล้วมันก็มีหนังหลายเรื่องนะที่มันสะท้อนประเด็นนี้ขึ้นมาที่เราเคยดู
ค่ะ ใช่ๆ พูดถึงใช่ แล้วทุกคนก็ พอเราดูเสร็จเราก็จะรู้สึกว่า โอ้โฮ มันโหดร้ายเนาะ มนุษย์มันสามารถจะทำกันแบบนี้ได้คราวนี้ในไอเดียเจ๊ก็คือ
อืม อืม
ในยุคนั้นมันก็คงต้องมีคนที่รู้สึกไม่แฮปปีกับ กับปรากฏการณ์แบบนี้เหมือนกันถูกไหม?
มีทั้งคนที่เป็นเหยื่อ แล้วก็คนที่อยู่ฝั่งของฝั่งอะไรอะฝั่งเยอรมันเองอะอ่ะอ่ะพูดง่ายๆคือเขา
อา ใช่ๆ ๆถูก
เพราะว่าทุกคนมันก็ต้อง
ใครอยู่ๆอืมใช่
ท้ายที่สุดมันต้องมีมนุษยธรรมอยู่ในจิตใจทั้งนั้นแหละ
ๆ เหมือนเรา เราจะฆ่าสัตว์สักตัวเรายังไม่กล้าเลยอันนี้คือคนนะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมนุษย์นะ
แต่ด้วยความที่บางคนเขาเขาทำอะไรไม่ได้ไงเพราะว่าอำนาจไม่ได้อยู่ที่เขาใช่ไหมฮะเขาอาจจะมองตาปริบๆนะด้วยความสงสาร
ใช่ ค่ะ อา ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยเหมือนที่เราเห็นในหนังนะฮะชาวยิวจำนวนมากก็ต้องหาทางเอาชีวิตรอด
ใช
บางค่นก็ต้องอพยพบางคนก็ไปหลบซ่อนตามที่ต่างๆไปหลบใต้หลังคาบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อา ใช่ ๆ ถูกค่ะ
นะฮะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคนที่พยายามที่จะช่วยเหยื่อกลุ่มนี้นะฮะหนังหลายๆเรื่องเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ The Schindler
อืมค่ะ ใช่ ๆ
Schindler's List ก็พูดถึงเรื่องนี้
ถูก
แต่วันนี้นะฮะเรามีอีกสองคน
ๆค่ะ
นะครับที่ถือว่าอยู่ในฝั่งของผู้กระทำนี่แหละแต่เขาไม่เห็นด้วย
อา แล้ว
กับทางฝั่งเขา
อ๋อ ก็เลยมีการแบบแอบช่วยเหลือ อย่างงี้เปล่า?
แอบช่วยเหลือนะฮะอ่า
เออ ๆ ๆ ค่ะ
เอ่อคนแรกเนี่ยนะฮะเป็นชาวญี่ปุ่นเออเราไม่เคยคิดเลยเนาะ
อ๋อใช่ไหมเพราะว่าอยู่ฝั่งเดียวกันนี่ ถูกเปล่า?
อ่า
อา
อ่า ญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าตอนนั้นก็ถือว่าเป็นฝ่ายเดียวกับนาซีเยอรมัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ตอนนั้นเนี่ยมีนักการทูตชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะฮะชื่อคุณชิอุเนะสุกิฮาระ
อือฮึ ค่ะ
เขาก็ประจำอยู่ที่สถานทูตญี่ปุ่นประจำกรุงเคานัสในประเทศลิทัวเนีย
อ๋อ
นะฮะ
โอเคๆ
ประเทศลิทัวเนียก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะฮะที่มีชาวยิวอยู่นะครับ
ค่ะ
มันก็จะใกล้เคียงกันแถวนั้นมีโปแลนด์อ่าแถวๆนั้นนะครับ
โปแลนด์อาใช่แถวๆนั้นย่านนั้น
คุณสุกิฮาระเนี่ยโอเคเขาอยู่ฝั่งเดียวหมายถึงว่าประเทศของเขานะฝั่งญี่ปุ่นอยู่ฝั่งเดียวเยอรมันแต่เขาก็ไม่เห็นด้วยอ่ะเขาก็มีมนุษยธรรมในใจอ่ะเออ
ค่ะ เออ มนุษย์เรานะเออใช่ๆ
ทีนี้เขาจะช่วยยังไง
ค่ะ
ทีนี้ด้วยความที่เขาเป็นนักการทูตนะอยู่ในสถานทูตเขาก็เลยบอกอ่ะงั้นเดี๋ยวฉันจะมอบ
อืม
transit visa
อ๋อเหรอ
มันก็คือวีซ่าระยะสั้นสำหรับเดินทางไปญี่ปุ่นเลย
อาๆค่ะ
นะครับเขาก็คิดว่าจะมอบให้กับชาวยิวเหล่านี้นี่แหละอ่ะทุกคนมาทำเรื่องขอได้เลยในที่สถานทูตเข้ามาเข้ามาเลย
อ
เพราะฉะนั้นืจะได้สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้เพราะว่ามีเอกสารรับรองนะครับแล้วก็ไอตัววีซ่าเนี่ยถ้าหากว่าได้ไปเนี่ยเล่าไปโชว์เนี่ยมันเป็น
ม ค่ะ
มันเหมือนเป็นเครื่องหมายเป็นเอกสารที่บอกว่าโอเคฉันเป็นคนในกำกับของญี่ปุ่นนะ
ไปได้ ไม่ ก็เหมือนกับว่าพอ ป พอเป็นญี่ปุ่นออกไง ใช่ไหมคะ
อ่า
ก็เราก็อยู่ฝั่งเดียวกับเยอรมัน ถามว่าเออ
อ่า
แต่คราวเนี้ยประเด็นว่า มันต้องเป็นพฤติกรรมในการแอบทำไหมคุณน้ำมนต์ หรือว่ายังไง เพราะว่าถ้าเกิดคนรู้มันก็ทำไม่ได้สิ
จริงๆเขา เขาเขาก็ไม่ได้แอบนะเพราะว่าเขาเขาแจกออกไปเป็นหลายหมื่นฉบับอะมันไม่มีทางที่จะแอบได้
ค่ะ โอ้โฮ ก็ต้องมีคนร่วมขบวนการด้วยแน่
เพราะฉะนั้น
ๆใช่
แน่นอนแต่ที่แน่ๆคือรัฐบาลญี่ปุ่นพอรู้เนี่ยก็ไม่พอใจ
ค่ะ
เพราะว่าทางรัฐบาลเองเขาก็อยู่ฝั่งเดียวกับทางเยอรมันอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวมีปัญหาใช่ไหม?
อ่า เขาก็เลยสั่งนะทางรัฐบาลญี่ปุ่นก็เลยสั่งให้สุกิฮาระเนี่ยยุติการปฏิบัติหน้าที่
อา ค่ะ
แล้วก็สั่งปิดสถานทูตญี่ปุ่นประจำลิทัวเนียเลยทีเดียว
อา
แต่ถึงแม้ว่าจะสั่งปิดนะฮะแต่ว่าเนื่องจากรัฐบาลก็อยู่กันคนละฟากฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ค่ะ <chuckles>
ในทางปฏิบัติเนี่ยเขาก็แอบ
เนาะ มันตั้งไกล ใช
อ่าเขาก็ยังทำออกไอ้
่
transit visa เนี่ยต่อไปจนถึงเรียกว่าวินาทีสุดท้ายที่เขายังอยู่ในสถานทูตที่ลิทัวเนียก่อนที่จะปิดประตูเลยทีเดียว
ค่ะ ทำยังไงคะ อ๋อเหรอ
เขาก็พยายามทำเนี่ยจนท้ายที่สุดเนี่ย
อา ค่ะ
จะต้องตัวเขาจะต้องออกแล้ว
อืม
นั่งรถไฟออกไปนะจะต้องกลับแล้ว
ค่ะ
ในระหว่างที่นั่งรถไฟออกเดินทางจากลิทัวเนียเนี่ยเขาก็ยังโปรยเอกสารไอ้วีซ่าเนี้ย
โอ้ ก็คือเรียกว่า
ออกทางหน้าต่างให้กับชาวยิวที่อยู่แถวนั้น
ก็คือเขาใน ในความรู้สึกคือเขาจะต้องรู้สึกว่าแบบพฤติกรรมในการแสดงออกแบบนั้นมันเลวร้ายมากเขาขอช่วยแบบมนุษย์ได้สัก
ใช่
หนึ่ง คนก็ยังดีด้วย
เออ
อย่างงั้นใช่ไหมคะ
เออ
เออ
ทีนี้เนี่ยเรื่องของเขาเชื่อไหมครับว่าจริงๆมันเป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่มากนะแต่ว่าไม่เคยถูกพูดถึงเลย
ค่ะ แหม ก็รัฐบาลญี่ปุ่นพูดไม่ได้เป็นนักการทูตอะ เดี๋ยวมันจะแบบผิดธรรมเนียมทางการทูต
อ่า
เพราะเป็นฝั่งเดียวกันด้วยถูกไหม?
มันเพิ่งถูกเปิดเผยออกมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นี่เอง
โอ้
โดยทางการอิสราเอล
อ้าว
อ่ะก็ยิวนะฮะเขาเขาก็รู้เนี่ยใช่ไหมว่าเออคนนี้เคยเคยมีวีรกรรมเคยช่วยเหลือทางการอิสราเอลมีการมอบรางวัลชื่อว่า
ค่ะ ใช่ๆเคยช่วยเหลือเขา
The Righteous of Nations นะครับให้สุกิฮาระในฐานะบุคคลที่ช่วยเหลือชีวิตชาวยิว
ค่ะ อื
นะฮะ
ม
แล้วก็มีการคาดการณ์แหละนะฮะว่าตอนนั้นเนี่ยที่เขาออกเอกสารให้เนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็นหมื่นคนเลยทีเดียวนะฮะ
โอ้โฮ อย่างงี้เรียกว่าเป็นขบวนการใหญ่มากเลยนะคะแปลว่ารัฐบาลญี่ปุ่นก็
อ่า
จริง ๆ จะว่าลึก ๆ แล้วไม่แน่นะ ญี่ปุ่นอาจจะเหมือนหลับตาข้างหนึ่งเพื่อช่วยก็ได้อืมเพราะว่ามัน
ถูกต้องผมว่าน่าจะอย่างนั้น
มันปริมาณคนมันเยอะมาก
อืม อืมอ่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งเป็นฮีโร่อีกอีกอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยฝั่งที่เป็นผู้ร้ายเนี่ยเป็นฝั่งญี่ปุ่นเองบ้าง
<chuckles> อ้าวเหรอ <chuckles> โอเค
<laughs> แต่ฮีโร่เนี่ยดันกลายเป็นชาวเยอรมันอ้าวทีนี้
เห็นไหมเห็นเรา คนเรานี่คือจริง ๆ เราก็มีแบบว่าความคิดเห็นส่วนตัวเนาะเออ
เออ
ไม่ได้ ไม่ต้องคิดตรงกันกับประเทศก็ได้ใช่ไหม
เออ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด
ค่ะ
มีนักธุรกิจชาวเยอรมันคนหนึ่งชื่อคุณจอห์นราเบ
อืม
เขาก็ประจำอยู่บริษัทซีเมนส์
อ๋อ
ทีนี้บริษัทซีเมนส์เนี่ยมันมีสาขาอยู่ที่ในประเทศจีนนะครับตัวจอห์นราเบเองเนี่ยเขาเป็นสมาชิกของพรรคนาซีด้วย
ค่ะ อ๋อ
และเขาก็ไปทำงานถูกส่งไปทำงานในบริษัทของเขา
ค่ะ
ที่ที่จีน
ที่จีน โอเค
ทีนี้ตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นบุกโจมตีจีน
โอเค ญี่ปุ่นบุกจีนอา
แล้วก็ที่เราเคยเรียนรู้กันมาก็คือโศกนาฏกรรมสังหารหมู่ชาวจีนในเมืองนานกิง
ใช่ มันมี ใช่ โหดร้ายมาก
อ่า
ถูก
ใช่แน่นอนมันเป็นข่าวดังนะฮะคุณจรเนี่ย
ค่ะ
ตัวของเขาเนี่ยก็อยู่ในนานกิง เพราะนั้นเขารับรู้ว่ามันเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นมา
อืม ค่ะ อา
เขาก็พยายามหาทางช่วยเหลือชาวจีนที่เป็นเหยื่อเนี่ยให้รอดพ้น
ใช่ เพราะญี่ปุ่นตอนนั้นโหดร้ายมากนะในการที่แบบไอ้นั่น
ครับ
แต่ใน ใน ในมุมมองเราแอบ แอบ เรารู้สึก คือไม่รู้เราโตมาแบบไหนอะ เรากลายเป็นว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าญี่ปุ่นโหดร้ายอะ เพราะเราดูโกบะ โกโบริกับอังศุมาลิน <laughs> เป็นก็จริง
<laughs> อ๋อเหรอ
ๆ จริง ๆ ในช่วงวัยหนึ่งของเด็กอะ เจี๊ยบไม่ได้รู้สึกถึงความโหดร้ายของญี่ปุ่นเลย เนื่องมาจากสื่อนี้จริง ๆ นะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า
อืม
เพราะในบทละครที่เราดูอะค่ะ แม้แต่ในนิยายที่เราอ่านอะ กลายเป็นว่าญี่ปุ่นน่ารักอะ
เออ
ญี่ปุ่นที่ที่ที่ถ่าย
เหมือนกลายเป็นเหยื่อด้วยซ้ำไป
เหมือนเป็นเหยื่อแล้วแล้วจริง
ใช่ไหม
ๆ เขามาบุกประเทศเรา ใช่ไหมเออ
เออ
แต่ แล้วเราก็อยู่ฝั่งเขาในตอนนั้นไง
เออ
เราก็เลยไม่ได้รู้สึกถึงความโหดร้ายเขา ทั้งที่พอมาหลังจากที่โตขึ้นมาแล้วมาเรียนอะ
เออ
โหดร้ายมากในการที่บุกไปในแต่ละประเทศ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อืม อ่า
ก็จะบอกว่าวรรณกรรม อะไรงี้ มันก็มีผลมากเลยนะ
นี่แหละพอความโหดร้ายของของทหารญี่ปุ่นในตอนนั้นแล้วคุณจรเขาเห็นกับตาตัวเอง
ค่ะ อา
เขาคงทนไม่ได้แล้วด้วยมนุษยธรรมนะเขาก็วิธีการเขาช่วยเหลือคือเขาสร้างเขตปลอดภัย
ใช่ ค่ะ อืม
ภายในเมืองนั่นแหละนะครับนี่เนื่องจากว่าตัวเขาเป็นเป็นเป็นสมาชิกพรรคนาซีไง
อ๋อ ใช
ซึ่งอยู่ฝั่งเดียวกับญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
่ๆๆ ใช่ ๆ
เขาก็เลยสร้างเขตนี้ขึ้นมาซึ่งทางญี่ปุ่นก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันพวกเดียวกัน
อ๋อ
ทีนี้เขตเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อให้ชาวจีนที่ยังไม่โดนฆ่าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วรอดชีวิตเข้าไปเนี่ยเข้าไปอยู่ในในกำแพงนั้นน่ะในเขตของเขาเนี่ย
อ๋อก็เหมือนเป็นเขตสถานทูตอย่างหนึ่งเลยเนาะ พอเข้ามาตรงนี้คือทางญี่ปุ่นจริง
อ่า
ๆ ก็จะทำร้ายไม่ได้ใช่ไหมคะโอเค
ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นเขตของเฮ้ยของพรรคนาซีนะอ่าว่าอย่างนั้นแล้วก็เออเขาใช้สัญอะไรเป็นสัญลักษณ์รู้ไหมว่าตรงนี้คือเขตของพรรคนาซีก็คือใช้ธง
ค่ะ อา
ใช้ธงนาซีเยอรมัน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆมันย้อนแย้งมากนะ
ใช่ มีธงมันต้องน่ากลัวมาก
คือ
เพราะว่าเขาอยู่ฝั่งเดียวกันต้องโดนสังหาร
เออ
แต่นี่กลายเป็นว่าธงเนี่ยปกป้องชาวจีนใช่ไหมคะ
ใช่
อา
เพราะฉะนั้นชาวจีนในนานกิงก็คือธงผืนนี้เป็นสัญลักษณ์ของความหวังและก็การเอาชีวิตรอดนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งการช่วยเหลือของเขาในครั้งนี้เนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่ามีชาวจีนที่รอดพ้นมาได้เนี่ยสองแสนคน
อือฮึ โอ้โฮเยอะมาก
เยอะมากเลยนะ
ๆ
เออแต่
ค่ะ
ทีนี้ด้วยความที่แบบอ่ะพอพอสงครามโลกจบลงก่อนนะอ่ะพอเสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะ
ใช่ๆๆค่ะ
มันก็ต้องมีการสืบเสาะกัน
อือฮึ
นะฮะแล้วก็ไอ้ไอ้ตอนที่มันสงครามมันไม่มันไม่มีใครมัวแต่มานั่งจับผิดแล้วเพราะมันทุกอย่างมันอีลุงตุงนางไปหมด
ใช่ๆถูกๆ
แต่พอเหตุการณ์มันจบลงปุ๊บเนี่ย
แล้วนาซีแพ้
ทางพรรคนาซีอ่าทางพรรคนาซีก็มานั่งดูแหละว่าอ้าว
แพ้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ค่ะ
เอ๊ะนายลาเบคนนี้นะน่าจะต้องมีทำอะไรที่มันที่มันที่มันอะไรนะ
ไม่ถูกต้องอาไม่ถูกต้อง
ไม่ดีแน่นอน แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็โดนภัยสองด้านคือภัยจากพรรคนาซีเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอพอนาซีแพ้ใช่ไหมแต่ตัวเขาเป็นสมาชิกพรรคด้วย
อา อ๋อ
เพราะนั้นเขาก็โดนว่าว่าเขาเป็นผู้กระทำไปโดยปริยายอ่า
เป็นนาซี ใช่ๆ ค่ะ
แต่เนื่องจากว่ามันมีประจักษ์พยานเยอะแยะมากมาย
โอ้โฮเป็นแสนคนอย่างที่บอกใช่ไหมคะ?
เออ ว่าคนนี้โอเคเขาเป็นสมาชิกพรรคนาซีในนามก็จริงนะแต่การปฏิบัติเขาไม่ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยรอดพ้นจากการเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็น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 ผู้กระทำอ่ะเขาเรียกเป็นเป็นอาชญากรสงครามอะไรทำนองนั้นนะฮะ
ค่ะ อาๆ ๆ
แล้วก็เอ่อยังไม่เพียงเท่านั้นนะพอเอ่อสงครามมันจบลงจริงๆเนี่ยนะฮะเขากลายเป็นฮีโร่ผู้ช่วยชีวิตชาวจีนใช่ไหมครับชาวเมืองนานกิงเนี่ยที่อาจจะเป็นผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือจากเขามาโดยตลอดนะฮะก็มีการส่งอาหารชั้นดีจากประเทศจีนให้กับเขาเป็นประจำทุกเดือนเป็นการขอบคุณ
ค่ะ อ๋อ ได้รับการช่วยเหลือค่ะ อ๋อ
ระ ระดมเงินนะครับมอบให้กับเขาเป็นเหมือนกับเป็นของรางวัลปลอบใจอีกด้วย
ค่ะ
นะฮะ
ก็ มันก็สะท้อนให้เห็นอย่างหนึ่งว่า จริง ๆ มนุษย์เรา เราก็ไม่ได้ชอบการสูญเสียที่เกิดจากสงครามเนาะ
ครับ
ถึงแม้ว่าแบบว่า โอเค ใน ในส่วนของ เอ่อ เรียกว่าไง รัฐบาลหรือส่วนที่เขาสู้กันเนี่ย มัน แต่มันมีคนจำนวนมากแหละที่นึกถึงมนุษยธรรมแล้วช่วยเหลือคนที่แบบ เพราะจริง ๆ เหยื่อของสงครามเนี่ยมันไม่ได้ เราไม่ได้เกลียดกันเนาะ
อืม
คือข้างบนเขาบอกให้เรารบกัน แต่จริง ๆ มัน เรียกว่าไง ชาวบ้านหรือประชาชนทั่วไปอะ มันก็เรียกว่าเหมือนเป็นเหยื่อ เพราะทุกคนก็พยายามจะช่วยเหลือ
อืม
อย่างวันเนี้ย ณ สถานการณ์ตอนนี้ในสงครามอะ ทั้งยูเครนและรัสเซีย จะว่าทุกคนก็สงสารเหยื่อที่
ถูกต้องอืม
ที่เป็นผลจากแบบสงครามอะอืม
อืม